สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวงานวัดทุ่งกงนะครับ และวันนี้นะครับเราจะไปทำบุญโลงศพทำบุญโลงศพ แล้วก็ไปอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ไปแข่งเกมไปเล่นเกม แต่ แพ้ไม่ได้ครับรอบนี้แล้วก็ไปซื้ออาหารแล้วก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปกันเลยครับ Let's go
ผู้ชมกดตรงนี้ เพื่อติดตามพวกเราและกดตรงนี้ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอิกคิวซัง channel ด้วยนะครับ
ดีครับตอนนี้เราอยู่ในช่องอิกคิวซัง channel
กับที่ ตุ้งกงก็โดยการนำ ของนายกบอยของเรา
วันนี้เราจะมาทำบุญที่วัดทุ่งสงนะครับ
ก็เรียกว่า นั่นคือแบ่งการปกครอง
เราจะมาทำบุญนะครับ
ถ้าทองก็
มาทำบุญโลงศพกันนะครับทำบุญโลงศพ
ถ้าสัมมาทิฏฐิพูดยากไม่ยาก ก็พูดไม่ยากเพราะมีสติและปัญญาอยู่แล้ว โอกาส
เราก็ทำบุญเสร็จแล้วนะครับ
เราอย่าลังเลใจใบเลยเหรอ <laughs> ออกใบเดียว <laughs> ตกใจนึกว่าสองใบ ขอให้ได้เป็นกำนัน
แม็กเคยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศของงานนะครับ
มาติดแบงค์ใหญ่ก็เรียกว่า
ผมได้ดูบรรยากาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็กำลังเล่นเกมอยู่นะครับ ผมเลือกสมปองนะครับ ลุ้นกันว่าหนูจะออกสมปองไหม ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ไปหาของกินกันนะครับ
10 บาทแต่ 10 บาทหลาย
ซื้อแมลงทอดนะครับ ตอนนี้เราก็ซื้อข้าวโพดอบเนยนะครับ ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม รอนั่น ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปพามาเที่ยวงานวัดทุ่งกง ถ้าท่านผู้ชมชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอิกคิวซัง channel นะบ๊ายบาย